เน็ตมาเคลล่ะ
มันเนียงหน้าเนี่ยพุงจะมีโทรศัพท์
มันยัง
หืม
นี่เนี่ยพุงจะไม่โทรศัพท์แต่ละ
สมัครเน็ตนะ
มันในบ้องสี่ร้อยห้า
สี่ดูห้า
หันมาเฮิน
เคยปีวะก็ก็ได้ละเทศ
เราย่างนี่นังมาเลย
อ๋อ เราจะกินไงอ่ะ
ตะโกนพองไม่เวพอง มันมันแล้ว
นั่นเข้าใจเทไวไฟเลย เทกันเนี่ยเลย
อืม
คนไม่ทำมันไงเฮ้ย กินฝรั่งด้วยกันนะคะ ฝรั่งกิมจู
ติ้งเดือนนาสังไทย
ซื้อมาเมื่อเช้า
เดือนนา
ไปตลาด
เรียนเรียนสดเปิด
อะไรนะ
นี่
ตลาดอะไรนะ
เรียนไอ้เวียน
นี่ค่ะ
แตงไทยเหรอแตง
นะ
ซื้อมาจากตลาดเคหะจ้า
แตงแตงไทยเหรอ
ส่วนน้ำพริกนี้ก็เป็นของ
เรียนเป็นสด สอบบอใจนะ
อ๋อ
คุณหญิงนิด
แตงไทย
ทำเองค่ะ อันนี้ก็มะกรูดนะคะ รู้จักไหมคะมะกรูดก็คือมะนาวนั่นเองค่ะ อันนี้ไม่ต้องถามว่าซื้อที่ไหนนะคะ เก็บบ้านเจ๊
มันมันมันเครียดในใดที่ต้องเจอเลย
มามาเชื่อในใดเยอะมากเลยค่ะ
ได้โซเดียมได้เมียนชงสด
ไม่เอา
สับตะไคร้เหรอ
เดี๋ยวชอบคลิปนี้
กด
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์
กดต้นตะไคร้
กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ น้องใหม่ค่ะ
แล้วกระดิ่งอย่าเพิ่งกด
อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
กระดิ่งอย่าเพิ่งกดกดทีหลัง
บ๊ายบาย